นักพูดชื่อดังคนหนึ่งกำลังคิดที่จะจัดทอล์กโชว์ขึ้นในอีกสองปีข้างหน้า เขาจึงเริ่มเดินทางออกท่องเที่ยวไปทั่ว และเขานั้นได้จ้างชายหนุ่มคนหนึ่งมาเป็นล่ามประจำตัว เพื่อเดินทางไปกับเขาทุกที่ ล่ามหนุ่มที่ถูกเลือกจึงรู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้เป็นอย่างมาก ผมพูดได้ห้าภาษาไว้ใจผมได้เลยครับ ล่ามพูดออกมาด้วยความประหม่า เพราะเบื้องหน้าของเขานั้นคือนักพูดชื่อดังที่ใครๆก็อยากรู้จัก นักพูดชื่อดังได้ฟังการแนะนำตัวของล่ามจนจบ ก็ยิ้มออกมา ก่อนที่จะชวนล่ามหนุ่มพูดคุยอย่างสนุกสนาน จนในเวลาไม่นานทั้งสองก็ได้เกิดความสนิทสนมกัน และแล้ววันหนึ่งทั้งสองก็เดินทางไปถึงหมู่บ้านของชนเผ่าลึกลับ คนในหมู่บ้านจัดงานต้อนรับทั้งสองเป็นอย่างดี และในงานเลี้ยงคืนนั้น หัวหน้าเผ่าก็ส่งเครื่องดื่มที่ทั้งสองไม่รู้จักให้ดื่ม พวกเขาบอกว่ามันคือสมุนไพรที่ผสมอาหารเอาไว้หลายอย่างมากๆ แต่ส่วนผสมหลักของเครื่องดื่มชนิดนี้ก็คือ อวัยวะเพศของวัวที่ถูกสับละเอียด ล่ามหนุ่มได้ฟังก็รีบปฏิเสธในทันที แค่ได้รู้ว่าส่วนผสมคืออะไร ผมก็รู้สึกขยะแขยงจนดื่มไม่ลงแล้วล่ะ แต่นักพูดชื่อดังกลับหันไปมองหน้าล่ามหนุ่มแล้วถามว่า คุณเคยกินมาก่อนแล้วอย่างนั้นหรอ ล่ามหนุ่มทำหน้างงกับคำถาม ใครจะไปเคยกินกันล่ะครับพี่ เกิดมาผมไม่เคยกินอวัยวะเพศของวัวมาก่อนเลย นักพูดได้ฟังก็ยิ้มก่อนที่จะกระดกทั้งแก้วรวดเดียวจนหมด หลังกลืนเข้าไปนักพูดชื่อดังก็ทำหน้าเหยเก ก่อนที่จะพูดออกมาว่า รสสัมผัสแย่สุดๆไปเลย นี่มันคืออาหารที่ห่วยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลยล่ะ ล่ามหนุ่มเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะ พลางพูดไปว่า ก็ผมบอกแล้วนี่ครับ ว่ามันไม่ควรกิน แล้วพี่จะกินเข้าไปทำไมล่ะ นักพูดชื่อดังยังทำหน้าผะอืดผะอม แล้วพูดว่า ก็ผมไม่เคยกินนี่ครับ การได้ลองอะไรใหม่ๆ มันดีมากเลยนะ ล่ามหนุ่มได้ฟังเช่นนั้นก็หัวเราะพลางพูดไปว่า แต่สภาพของพี่ในตอนนี้มันแย่สุดๆไปเลยนะครับ และแล้วเมื่อเช้ารุ่งขึ้น ขณะที่ล่ามหนุ่มกำลังเดินสำรวจหมู่บ้านอยู่นั้น ชาวบ้านคนหนึ่งก็วิ่งมาตาม เขาพูดออกมาด้วยความร้อนรนว่า แย่แล้วล่ะครับ พี่ผู้ชายที่มากับพี่น่ะกำลังปวดท้องใหญ่เลย ล่ามหนุ่มได้ฟังเช่นนั้นก็ตกใจ รีบวิ่งไปหานักพูดชื่อดังในทันที ล่ามหนุ่มเห็นนักพูดชื่อดังอาการไม่ดี จึงได้ทำการโทรเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับเพื่อไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วสุดท้ายก็พบว่านักพูดชื่อดังนั้นปวดท้องเพราะว่าอาหารเป็นพิษ เนื่องจากกินของที่ไม่ถูกสุขลักษณะเข้าไป ล่ามหนุ่มเดินมานั่งใกล้ๆกับเตียงผู้ป่วย แล้วพูดว่า ผมเตือนพี่แล้วนะว่าอย่ากิน ถ้าพี่ฟังผมสักนิดก็คงจะไม่ต้องมีสภาพแบบนี้ นักพูดชื่อดังจึงหันไปพูดกับล่ามหนุ่มว่า ประสบการณ์น่ะไม่ว่าจะร้ายหรือว่าจะดี มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ผมดีใจนะที่ได้ดื่มมันเข้าไป เพราะมันทำให้ผมรู้ว่ารสชาติมันห่วยแตกมากแค่ไหน ถ้าวันนี้มีคนมาถามผมว่า อาหารที่รสชาติห่วยที่สุดในชีวิตของผมคืออะไร ผมจะไม่ลังเลเลยที่จะตอบว่า มันคือเครื่องดื่มของหัวหน้าเผ่าในคืนนั้น ล่ามหนุ่มจึงเอ่ยถาม ตอนนั้นพี่คิดอะไรอยู่ ถึงได้ตัดสินใจดื่มมันเข้าไป นักพูดชื่อดังจึงพูดว่า เพราะว่าผมเห็นแล้วนะสิ ว่าทุกคนในหมู่บ้านก็ดื่มกันทั้งนั้น แปลว่ามันคือเครื่องดื่มที่ดื่มได้จริงๆ แล้วอีกอย่างก็คือ ผมอยากจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ในการได้ดื่มสิ่งที่ไม่รู้จัก ถ้ามันอร่อยขึ้นมาล่ะ ผมจะพลาดมากเลยถูกไหม แต่ถ้ามันไม่อร่อย ผมก็จะได้มีเรื่องเล่าเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง ที่พูดถึงเครื่องดื่มที่รสชาติแย่ที่สุด จากนั้นสองปีให้หลังในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง วันที่นักพูดชื่อดังได้จัดแสดงทอล์กโชว์ขึ้น ซึ่งล่ามหนุ่มก็ไม่พลาดที่จะซื้อตั๋วเข้าชมครั้งนั้นด้วย ขณะที่รับชมการแสดงอยู่นั้น ทุกคนต่างหัวเราะอย่างสนุกสนาน แต่มีเพียงล่ามหนุ่มคนเดียวเท่านั้นที่นั่งน้ำตาไหลด้วยความตื้นตัน เพราะนักพูดชื่อดังได้หยิบยกเรื่องราวมากมาย จากการเดินทางกับเขา มาเล่าให้ฟังในมุมมองที่เขานั้นไม่เคยคิดถึงมาก่อน โดยเฉพาะเรื่องราวของการดื่มเครื่องดื่มในคืนนั้น ความทรมานจากอาการอาหารเป็นพิษ การได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาลครั้งแรก นักพูดชื่อดังเล่าสิ่งเหล่านั้นอย่างสนุกสนาน ราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลก บัดนี้ล่ามหนุ่มเข้าใจแล้วว่า ประสบการณ์ชีวิตเป็นสิ่งที่ล้ำค่าจริงๆ การได้ลองทำสิ่งใหม่ๆหนึ่งอย่าง จะทำให้เรามีเรื่องเล่าเพิ่มขึ้นอย่างน้อยหนึ่งเรื่องเสมอ ต่างจากคนที่ไม่กล้าที่จะลองทำอะไรเลย เอาแต่ใช้ชีวิตแบบเดิมไปวันๆ พวกเขาจะพูดได้เพียงแค่ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรพิเศษเท่านั้น หลังทอล์กโชว์จบลง ล่ามหนุ่มก็ได้เดินออกมาสูดอากาศ ก่อนที่จะหยิบมือถือขึ้นมา แล้วตั้งกระทู้ที่มีชื่อว่า ประสบการณ์การดูทอล์กโชว์ครั้งแรก ในชีวิต